สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับผมต้องบอกแบบนี้เลยมาเดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับผม ตัวนี้คือ VIGO TRD นะครับผม ตัวรถเป็นปี 2013 นะครับผม 2013 แท้เลยนะครับคันนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับภายในของเขาจะเป็นสีคอนโซลจะเป็นสีโทนดำแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆนะครับยังไม่ได้ล้างเลย จะได้ชุดแต่งรอบคันจากนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เขาจะมีจมูกแล้วนะครับหรือว่าเรียกกันว่า VN Turbo นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปไลฟ์ข้างในรถก่อนเลยดีกว่านะครับ โฉม minor นะครับของเขาจะเป็นโทนลายไม้นะครับตรงหน้ากากจะเป็นลายไม้แล้วก็ ตัวรถ นี่นะครับผม สวัสดีทั้ง12คนดูนะครับผม คันนี้ ใครหาอยู่ต้องให้ไวเลยนะครับผม ตอนนี้ รถของเรามาเร็วเคลมเร็วนะครับผมวันนี้ก็เข้าศูนย์หลายคันเลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมปล่อยนะครับหลายคันเลยนะครับผม ตัวนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับเราก็รีบมาไลฟ์ให้ลูกค้าชมกันก่อนนะครับผมหน้าจอของเขานะครับจะเป็นหน้าจอ ตัว เครื่องเล่น DVD จากโรงงานนะครับผมเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ
แต่กะเปิ้นว่าหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวส์เปิ้นเปลี่ยนเป็นเชียงใหม่นิวส์ออนไลน์แล้วเนอะ
เลขไมล์เพียง 92,900 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ
นอกจากเว็บแล้วเปิ้นมีช่องทางโซเชียลครบหมดเลยเนอะตึง Facebook Line Instagram Twitter เลยเจ้า
อันนี้มีปรับระดับเสียงสูงนะครับเสียงกลางเสียงต่ำนะครับปรับได้หมดเลยนะครับ ว่าเราอยากไปโหมดที่เมนูไหนนะครับผม ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่สามารถเล่นได้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็ USB นะครับ เป็น option ที่มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผมคอนโซลกลางของเขานะบอกอันนี้เป็นตัว minor change นะครับก็คือคอนโซลกลางของเขาจะเป็นสีดำแล้ว ปรับด้วยได้สีส้มนะครับอันนี้คือเป็น option ของ TRD นั่นเองนะครับและพวงมาลัยของเขานะครับจะคาดตรงกลางด้วยลายไม้นะครับ มันจะมี option แตกต่างจากตัว E หรือว่าตัว G ทั่วไปนะครับผม เหมือนได้ option พิเศษเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราพามาดู ห้อง เดี๋ยวให้น้องแอดมินปักหมุดราคาได้เลยนะครับผมคันนี้สงวนราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ห้องเครื่องยังล้างอีกตามเคย เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผม เดิมหมดนะครับผม นี่เป็นเครื่อง 2005 นะครับผม อินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม VN Turbo นั่นเองนะครับ สวัสดีทั้ง7คนดูนะครับผม กับราคาเพียง 499,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นแผ่ 8,500 กว่าบาทนะครับปิดดอกเบี้ยพิเศษได้ทันทีนะครับจัดสูงสุดได้ถึง7ปี84งวดนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนนะครับแต่ทำงานประจำรายได้ชัดเจนนะครับสามารถยื่นแบบฟรีดาวน์ได้นะครับผม ตัวนี้มี ABS แล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปั๊ม ABS ของเขานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ สวยๆครบๆแบบนี้นะครับผมต้องที่ไอคานะครับผมพร้อมกับไฟนะครับผม จะเป็น Daytime Running นะครับเป็นชุดแต่ง TRD จากโรงงานนะครับ จะเขียนว่า TRD Sport นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูรอบคันต่อนะครับ liner เป็น liner ของเดิมจากโรงงานนะครับเป็น liner โตโยต้านะครับ ตัวรถเป็นตัว E นะครับผม ตัว E TRD นะครับ ตัวรถเป็นตัว E นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มี โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ
มีคนโทรมาหาครับ
ว่าไงนะครับ
มีคนโทรมา
อะไรนะครับ
มีคนโทร
อ๋อมีคนโทรเข้าใช่ไหมครับ โอเค ได้นะครับผม แล้วก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม ล้อเป็นล้อขอบ17นะครับแล้วก็ล้อเป็น TRD ตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝาก วีโก้ TRD 2.5 PRERUNNER นะครับผม VN Turbo 499,000 บาทนะครับผม